หุ่นยนต์ เอ ไอ สาวใส่ยาเบื่อหนูให้แขกกินจนตุยยกบ้าน แนะนำหนังตุยกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของหุ่นยนต์ เอ ไอ สาวที่ชื่อมีอาขณะที่มันกำลังหนีบผมให้สาวน้อยอยู่ จู่ๆก็เกิด error เลยทำผมของเธอไหม้เธอก็เลยไปฟ้องแม่ในครัว แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะซ่อมมันพรุ่งนี้ ตอนนี้ก็รีบไสหัวไปเตรียมตัวได้แล้ว แขกใกล้จะมาแล้ว จากนั้นมีอาก็เดินเข้ามาพอดี แม่เลยบอกให้มีอาเนี่ยไปหยิบเนื้อออกมาจากเตา พอมีอาไปหยิบเนื้อออกมา จู่ๆมันก็ทำตัวประหลาดเอากรรไกรมาตัดเนื้อเล่น แล้วก็ยื่นกรรไกรให้แม่ เกือบจะทิ่มพุงแม่ เธอเลยเตือนมีอาบอกให้ระวังด้วย จากนั้นเสียงกริ่งก็ดังขึ้น แขกมาพอดี เธอเลยออกไปต้อนรับแขก แล้วให้มีอาทำพายต่อให้เสร็จ ระหว่างที่มีอากำลังดูคลิปสอนทำพาย จู่ๆก็มีโฆษณายาเบื่อหนูเด้งขึ้นมา และสอนให้ใส่ลงไปในอาหาร รู้เลยว่าไม่ได้สมัครพรีเมียม จากนั้นมีอาก็เข้าไปในโรงรถแล้วก็ไปหยิบยาเบื่อหนูมา เวลาผ่านไปทุกคนก็กินอาหารอย่างอร่อยและมีความสุข จากนั้นแม่ก็เรียกมีอาให้เอาพายออกมา พอทุกคนได้กินก็อร่อยอูมามิ แต่จู่ๆก็มีข้อความฉุกเฉินเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์ของแม่ว่า เกิดบั๊กในหุ่นยนต์มีอาทำให้หุ่นยนต์มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โปรดเลี่ยงการใช้งาน แต่ไม่ทันแล้วทุกคนเกิดอาการน้ำลายฟูมปาก และตุยในที่สุดหุ่นยนต์มีอาก็ยิ้มน่าระรื่นไม่รู้เรื่องอะไรเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ